ในที่สุดก็มีคนจ้างนัทวาดรูป นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มีลูกค้ามาจ้างให้นัทวาดรูปเชิงพาณิชย์ ในที่สุดก็มีคนจ้างนัทวาดรูป และไม่ใช่โปรเจกต์เล็กๆนะคะ เพราะรูปที่นัทวาดจะไปอยู่บนตาดาขวดน้ำออร่า ดาราเคยพูดอยู่บ่อยๆนะคะว่าอาชีพในฝันของนัทเลยอ่ะคือการได้เป็นนักวาดภาพประกอบ และที่ผ่านมานัทชอบวาดรูปมาก แต่ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่นัทวาดแล้วได้เงิน นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มีลูกค้ามาจ้างให้นัทวาดรูปเชิงพาณิชย์ มันแบบดีใจแบบดีใจมาก แต่ความดีใจก็มาพร้อมกับความกดดันนะคะ เพราะว่าปกติเวลาที่นัทวาดรูปนัทวาดแบบด้วย feel ของนัทอะวาดฉลองครบล้าน sub 2 ล้าน sub วาดฉลองวันเกิด วาดไปทำบุญ แล้วมันก็ไม่ต้องเครียดเพราะว่าเราไม่ได้มีลูกค้าบีฟแต่เนี่ยมันกดดันนิดนึงอะคือมันทั้งดีใจแล้วก็กดดันด้วยว่าแบบเฮ้ย ลูกค้าจะชอบไหม แล้วเวลาทำออกไปแล้วเนี่ย คนจะอินกับลายเส้นเราไหม คนจะ love ไหม ตอนนี้ก็เลยกดดันนิดนึงค่ะ ซึ่งลายที่เราจะวาดนะคะ จะไปอยู่บนขวดน้ำออร่าค่ะ กับช่วง Pride Month นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่านะจะตีความออกมายังไง ในมุมมองของความเท่าเทียม ความภาคภูมิใจในตัวเอง ความรักนะคะ ผ่านลายเส้นของนัทนัทก็ลองสเก็ตคร่าวๆก่อนนะคะ ด้วยดินสอว่าแบบทั้งตัวที่เป็น figure นั่นเอง แล้วก็ทำผมเป็นรูปหัวใจ หรือเป็นความแบบ figure ของนัทอะค่ะ หรือว่าลายเส้นของนัทนั่นแหละผู้หญิงสองหัว แล้วก็ฟอร์มของมันเนี่ยออกมาให้เป็นรูปหัวใจ หรือว่าจะเป็นแบบนอนเลย แล้วผมยาวสะพรึง เพราะว่าลายเส้น signature นั้นอะนอกจากหน้ากลมตาโตนะคะ คือแบบผมมันจะฟุ้งฝันเนาะซึ่งอันนี้ก็คือต้องวาดผมเยอะมากก็เลยแอบกลัวเหนื่อยอยู่เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นแบบว่าเป็น figure นะแล้วก็แต่งหน้าเป็น drag แล้วก็แบบถือรูปโลก แล้วข้างบนก็เป็นคำว่า love อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ฟุ้งแบบ ฟุ้งไปหมดไม่รู้จะวาดอันไหนดีแล้วลูกค้าจะชอบ แต่สุดท้ายที่นัทเลือกน่าจะเป็น ทาดา จะเป็น figure นัทนะคะ แล้วก็หน้าใน makeup จะแบบจัดเต็มแบบสะบัดแปรงมั่วเลย แล้วก็ผมเนี่ยจะวือขึ้นมาเลยผมโห้งวือขึ้นมา แล้วผมเนี่ยจะเป็นสีรุ้งนะคะ แล้วก็ทับบนโลโก้ของคำว่าออร่า คิดว่าน่าจะ work สุดในเรื่องขององค์ประกอบภาพ แล้วก็การตีโจทย์ความแบบ Pride Month แล้วก็ยังเห็น signature หรือว่าลายเส้นของนัทอยู่ เรามาเริ่มเลยดีกว่า เคยอยากให้มีคนจ้างวาดรูปมานานมาก พอมีจริงๆ กลัว บอกไม่ถูกอ่ะ เราก็เริ่มจากการวาดโครงหน้า signature ของเราก่อนนะคะ ก็จะเป็นหน้ากลม แล้วก็จะเริ่มวาดรูปตาปาก แล้วก็วงกลมสองอันนี้คือแก้มนะคะ แล้วก็เส้นเนี้ยมันคือการแบบ jawline ของรูปหน้าเนาะ คร่าวๆเนี่ยมันจะเหมือนนกกระจอกเทศนิดนึง อีนกกระจอกเทศนี่เป็นใคร
อีนกกระจอกเทศนี่ใครคะ
นี่ใช่ค่ะ
โครงๆคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องลบแล้วก็ตัดเส้นทั้งหมดอยู่ดี ทีนี้อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือเรื่องของผมนะคะ เราก็จะวาดฟอร์มสุดท้ายไว้ก่อนว่า ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ ขึ้นมาแบบนี้ แสกข้างหรือแสกกลางดีขอนึกก่อน
แสกกลาง
โอเคคุณแม่ โหนะต้องลงสีผมแบบเยอะมากอ่ะ อยากจะบอกน้องๆที่เวลาวาดรูปอะนะฮะแบบตอนที่เราเพิ่งเริ่มวาดใหม่ๆอะเราก็จะเสียเวลาการร่างไปแบบนานมากบางคนคือแบบตอนร่างดินสอเราก็แบบลง detail นั่นนู่นนี่แบบเยอะเกินซึ่งจะบอกว่าเอาจริงๆยังไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากเพราะสุดท้ายแล้วอะเราต้องใช้เวลาไปกับการตัดเส้นอยู่ดีดังนั้นคือการร่างเส้นก็คือแค่แบบคร่าวๆให้เรารู้แบบทิศทางว่าประมาณไหนยังไม่ต้องลง detail ลงไปนะคะ อุ้ยเริ่มมาละ feel มาละคือนมสูงมากเพราะว่านมกระเทยนมเหิน ไม่คลอยเพิ่งทำมา2 เดือนโอเคพักกินชาแป๊บ มาลุ้นกันว่ารูปนี้นะจะวาดกี่นาทีกี่ชั่วโมง หมดเวลา บ่าย 3:19นะคะ
บ่ายโมง 39
บ่ายโมง 19
ก็บ่ายโมง 19ไง มีตะกี้พี่นาพูดว่าบ่าย 39ใช่ไหม ย้อนดูในฟุตพี่นาพูดว่าบ่าย 39
บ่ายโมง 19 นาทีบ่าย 3:19นะคะ มาเห็นรางว่าสวยละลงเส้นแล้วนะคุณแม่ แม่ลูกสาวลงเส้นแล้วนะ คือไม่ได้บอกใครนะ บอกตัวเอง เช็ดก่อนเราจะเริ่มลงเส้นตัดกันแล้วนะคะ
แต่ถ้าลงตัดเส้นแล้วถ้าสมมติมันผิดอะทำไง
แม่พูดเหี้ยอะไรมา สอนน้องๆให้วาดรูปนะคะเวลาที่เราลงเส้นปุ๊บแล้วมันผิดจากที่เราคิดไว้
แบบเส้นกระตุกอะ
วัดเลย แต่ส่วนใหญ่จะใช้การ adapt แบบก็เพิ่มเส้นที่มันหนาขึ้นเนี่ยอย่างถ้าสังเกตก็คือตอนนี้นะใช้เป็นปากกาไซส์0.1 นะคะในการลงเพื่อที่จะแบบอย่างอันไหนมันเบี้ยวเนี่ยอย่างอันเนี้ยตอนนี้มันเบี้ยวใช่ไหมเราก็สามารถ หลอกเพิ่มได้ เหมือนอะไรแบบเหมือนเราเขียนอายไลเนอร์แล้วแบบมันเบี้ยวเราก็ต้องวาดให้มันแบบ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้น ดังนั้นเวลาที่เราฝึกวาดรูปนะคะ นอกจากไอเดียหมายถึงว่าความคิดสร้างสรรค์เราว่าแบบปังแล้วอีกหนึ่งอย่างที่นัดว่าน้องๆต้องฝึกก็คือ skill พื้นฐานในการวาดรูป หมายถึงว่าความนิ่งของมือเอาจริงๆว่ามันไม่มีใครมือนิ่งมาตั้งแต่แรก แต่ว่าแบบทุกอย่างมันฝึกกันได้ อย่างตอนที่นัทเรียนวาดรูปเนี่ยค่ะ เชื่อไหมนะอยากวาดรูปมาก แต่ว่าครูที่สอนน่ะ ให้นัทฝึกอะไรปะวาดเส้นตรงอยู่เทอมหนึ่งก็คือมีหน้าที่ทำแค่เนี้ย จนกว่าแบบว่าเราต้องโชว์ skill ว่ายังได้ไหมนะ เบี้ยว
เบี้ยวจริง
แต่ว่าตอนช่วงที่เราเรียนวาดรูปหนักๆอะค่ะ ถ้าใครมี skill พื้นฐานตรงนี้แบบเก่งๆหมายถึงว่าวาดรูปตรงได้ วาดวงกลมได้เลยอะไรเงี้ย ต่อไปการวาดรูปก็จะแบบง่ายมาก คือเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนมีพื้นฐานทำกับข้าวแล้วอะจะทำกับข้าว จะไทยจะจีนอะไรมันก็จะทำเป็นแล้วแบบจุดเตาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ถือว่าตรงนะ
แม่หนูเรียนมา แม่ลองสิ
หนูก็เรียนมาค่ะ
อ่ะท้าพิสูจน์อ่ะสุการดางอยู่ไหมอ่ะมา
สแกนดาอยู่เวอร์
แม่ระวังค่ะ คุณแม่อะไรคะ เดี๋ยว อ๋ออ่ะดีๆอ่ะดีอ่ะจริงๆทีอ่ะจริงๆทีหนึ่งอ่ะมาคู่กันไปเลยตรงนั้นนะอ่ะมา
ก็เบี้ยวอยู่
เออ
ก็เบี้ยวอยู่
อ่ะฝึกไปเลยคุณแม่วันหนึ่งเผื่อจะแม่นขึ้น
แต่อี stroke เส้นอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้จริงจริงๆนะอีคิวอ่ะ
ไม่ได้ เอาไว้ตอนวาดรูปคิ้วใช่ไหมมันอาจจะต่างจากเส้นล่างที่เราวาดไว้อะเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่าไปซีเรียสกับมัน เพราะว่าบางทีคนที่วาดรูปเนี่ยจะชอบเป็น perfectionist หมายความว่าพอมันไม่เหมือนในหัวที่เราคิดไว้ปุ๊บขยำวาดใหม่อยู่อย่างนั้น ก็ตัวเราเองก็เคยเป็นค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเมื่อไหร่ถ้าเราปลดวางคำว่า perfectionist ได้อะเราจะวาดรูปได้แบบมีความสุขขึ้น เพราะว่ามีคนบอกว่าต่อให้ไปโบสถ์ที่สวยที่สุดของโลกอะก็จะมีอิฐที่เรียงไม่ตรงกันอะอย่างน้อยหนึ่งก้อน ดังนั้นหมายความว่ารูปที่เราวาดอะเส้นมันอาจจะไม่ตามใจเราทั้งหมด 100% ก็ได้ แต่ว่าไม่ได้แปลว่ารูปนั้นมันจะออกมาไม่สวยนะ แกฉันก็เหมือนพวกไลฟ์โค้ชมาทีนี้ก็คือเส้นผมละ เราก็จะเริ่มจากเฟรมนอกสุดก่อนนะคะว่านี่คือช่อสุดท้ายของรูป นี่ feel แบบน้ำดื่มออร่ามาก ฮัลโหลค่ะจ๋านัทพูดครับ
ค่ะหนึ่งค่ะจากออร่าค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะโอเคพอดีเมื่อกี้เห็นส่งตัวโครงวาดมาในกลุ่มไลน์
ครับผมใช่ฮะ
โอเคทีเนี้ยนะคะคุณนัทตอนเนี้ยจริงๆแล้วคุณนัท ในตรงฉลากตรงขวดน้ำแร่ออร่านะคะ ทั้งหมดของฉลากใหญ่ๆอันนั้นนะคุณนัทสามารถดีไซน์ได้ทั้งหมดเลยซึ่งรูปที่คุณนัทส่งมาอันเนี้ยทางทีมโอเคไม่ได้มีอะไรนะคะหรือว่า คุณนัทอาจจะใช้เส้นผมในการลูกเล่นอะไรอีกก็ได้ทั้งฉลากได้เลยหรือจะมีเรื่องราวเล่าอะไรต่ออยู่ในเส้นผมอะไรเงี้ยก็ได้เลยทั้งหมดเลยนะ
คุณพี่เชื่อไหมหนูเล่ากันตอนนี้หนูตื่นเต้นแบบมากมือหนูแข็งไปหมดเนี่ยหนูวาดรูปไปด้วยหนูก็กลัวไปหมด
ไม่ต้องกลัวค่ะคุณนัทเอาว่าตามสไตล์ได้เลยตามสไตล์ได้เลยคอนเซ็ปต์ที่คุณนัทอยากทำ
แล้วอันนี้มันจะไปวางขายเมื่อไหร่ยังไงบ้างเหรอคะ
จะอันนี้คือจะผลิตหนึ่งล็อตตอนเดือน July เดือน June ค่ะเดือน Pride Month เลยหนึ่งเดือนได้ค่ะยังไงสู้ๆนะคะ
รอซื้อละ สู้มากคุณแม่ตอนนี้มือเกร็งไปหมด
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะสู้ๆค่ะ
ครับขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยจะเป็นลมเชื่อป่ะเมื่อกี้ตอนลูกค้าโทรมาแล้วมาติดต่อมาจากออร่านะใจคิดว่าป่ะชิบหายแล้วโดนแก้แบบหรือเปล่าพ่อนัทอะส่งสเก็ตรูปนี้ไปแล้วก็เขาบอกเดี๋ยวประชุมทีมแป๊บแต่ว่าเราก็วาดเลยไงปรากฏลูกค้าบอกว่าชอบ เฮ้ย วาดต่อมีกำลังใจละ ตอนนี้ผมเหมือนสาหร่ายมันจะขายสาหร่ายสไปรูริน่าเดี๋ยวเราจะกลับมาวาดคิ้วนะก็จะใช้เป็นปากกาที่ไซส์ 0.05 ก็คือหัวที่เล็กที่สุดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคิ้วตั้งแบบสไตล์นัทนิสาเลย ถ้าตอนนี้เราก็ร่างเส้นล่างเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาลบเส้นดินสอออกทั้งหมดก่อนจังหวะนี้แหละภาพมันจะแปลกหมายถึงว่าบางทีบางจุดมันจะดูแบบแหวงแหวงงงงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ต้องตกใจเอิกอาร์กไปเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องมาวาดเพิ่มแนะนำว่าเวลาลบนะคะสังเกตไหมว่าพี่นัทจะถูยางลบไปทางเดียวกันเพราะว่าเคยเกิดเหตุการณ์ก็คือเวลาที่เราทำอย่างเงี้ยบางทีจังหวะหนึ่งมันจะแบบเขาเรียกว่า
แรก
กระดาษมันจะกลับมาแล้วมันจะยับนึกออกปะเป็นเทคนิคเลยก็คือว่าต้องลบยางลบไปในทางเดียวกันนะคะแบบนี้แล้วก็แนะนำว่าให้เลือกยางลบดีๆหน่อยเพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีมันจะทำให้เส้นดินสอกับหมึกน่ะมันเยิ้มออกมา
ซึ่งวันนี้นะก็ใช้เป็นยางลบของยี่ห้อนี้เลย
เมื่อไหร่จะมีลูกค้าตอนนี้ก้าวแรกละมีลูกค้าไอ้นี่ลงละหลังจากเคลียร์ที่ยางลบเสร็จนะคะนะก็จะใช้
เพิ่มเสียง
0.1 ในการลงต่อ ไม่มีท่าทีว่าจะเสร็จ มาแค่นี้ ตอนนี้เราใช้เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ โอ้ย มาเวลาวาดนะคะพอบางทีเนี่ยเราวาด detail เนี่ยตาเราจะเพ่งใช่ไหมก็แนะนำว่าให้แบบ5นาที10นาทีเราพักเพื่อจะได้พักตาเราด้วยแล้วก็รวมถึงเราจะได้ดูภาพไกลว่ามันขาดตรงไหนเหมือนเวลาเอาง่ายเหมือนเวลาแต่งหน้าเหมือนเวลาแต่งรูปเลยบางทีเราซูมแบบตบเอวอย่างเดียวอะเราอย่าลืมถอยออกมาด้วยเพราะบางทีมันเพี้ยนละอย่างการวาดรูปก็เหมือนกันแบบเราอย่าไปเพ่งจุดเดียวเราดูภาพกว้างด้วยเราจะได้รู้ว่าแบบควรไปตรงไหนต่อ อีกเยอะไปเริ่ม ทาดาส่วนตัวถือว่าเร็วนะเพราะว่า detail ผมกับลายเส้นมันเยอะแต่แบบนัทก็ค่อนข้างที่จะเร่งมือนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาแบบโครงโดยรวมให้มันแบบมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ detail เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ลง detail ก่อนเลยอะภาพจะแบบเสร็จได้ยากมากเหมือนเราต้องแบบเอาเค้าโครงให้เสร็จก่อนเราค่อยแบบไปลงจุดรายละเอียดเล็กๆอีกทีนึงหรือลงสีได้เลยนะเนี่ย
จริงๆลงสีได้แล้ว
ไม่ต่างแล้วนะตอนนี้นะเลิกลง detail แล้วนะคะสำหรับผมแล้วเราก็จะมาเริ่มตัดเส้นใหญ่นะคะอันนี้นะก็ใช้เป็นปากกาเบอร์ 0.5 ในการลงเส้นกราฟิกเพื่อให้ผมมันแบบมีความชัดขึ้นในแต่ละช่ออันนี้ก็จะเป็นการลงสุดท้ายละสำหรับผมแล้วเราก็จะไปลงสีกันละเดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนว่าเวลาเราเริ่มตัดเส้นดำกราฟิกในภาพเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างทำให้ภาพแบบส่วนตัวนะชอบละกันแต่ถ้าใครชอบแบบฟุ้งๆอ่ะไม่ต้องตัดแต่ส่วนตัวนะชอบภาพให้มันมีเส้นแบบการ์ตูนฝั่งนี้คือฝั่งที่นัทเริ่มตัดเส้นดำชัดขึ้นนะคะมันก็จะมีความเหมือนภาพแบบมาดู complete ขึ้นภาพดูเสร็จขึ้นอันนี้ในมุมของนัทนะแต่ฝั่งนั้นมันก็จะมีความแบบฟุ้งๆเนียนๆจริงๆไม่มีอะไรผิดถูกศิลปะแต่ส่วนตัวนัทชอบให้มันมีแบบจังหวะการตัดเส้นแบบนี้ ทาดาตอนนี้นัทวาดขนตาเสร็จแล้วนะคะหน้าน้องก็ดูแบบเต็มขึ้นตอนแรกมันจะแบบโล้นๆเหมือนคนที่ไม่ได้แต่งหน้าหรอกพอเติมขนตาไปก็คือแบบดูน่ารักขึ้นละ จะลงสีแล้วเราจะเริ่มจากแดงส้มเหลืองเขียวม่วงมาแดงก็แดงมาแดง ลุ้นคือสียังมีไหมนะ โอเค มีแดงไปปะวันเนี้ย อีกฝั่งม่วง
จมปะ
มืดมากคุณแม่ ตอนนี้นะก็เริ่มลงสีแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งเส้นตรงกลาง สีที่นาใช้นะคะ เรียกว่าสีโคปิกนะคะ หรือว่า texture มันจะคล้ายๆสีน้ำอัดแท่งแต่ว่าจะมีความแบบมีแอลกอฮอล์อยู่ ซึ่งจุดเด่นก็คือสีมันจะ merge กันได้เหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะสามารถเอาลงเหลืองอ่อนก่อนแล้วค่อยลงเหลืองเข้มอีกทีนึงมันก็จะดูไล่เฉดสีกัน แต่ข้อเสียมันก็คือด้วยความที่มันมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยเนี่ยมันแห้งไวมากดังนั้นมันจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่มั่นใจหรอกปล่อยไปตามอารมณ์ศิลปินเลยอย่ามัวแต่แบบเล็งๆเพ่งๆเดี๋ยวไม่ทันก็ต้องรีบเลยเพราะไม่งั้นสีมันจะแยกตัวกันนะคะตั้งแต่นั้นวาดรูปมาเนี่ยสีที่ใช้น้อยสุดเลยคือสีเขียวเพราะแบบปกตินะก็จะวาดที่มันเป็นแบบ portrait คนที่มาในรูปแบบการ์ตูนเนาะผิวมันก็ออกน้ำตาลผมก็แบบบรอนน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่วาดรูปมาคือลงผมเป็นสีเขียว เฮ้ยแต่ว่าสวยนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณนี้ละนะคะที่นัทเลือกลงแบบสีกรอบนอกก่อนแล้วก็ข้างในก่อนเพื่อที่เราจะได้เว้นถูกว่าตรงไหนจะเป็นสเปซของสีอะไรต่อ ทุกคน ลายเส้นของนั้นมาอยู่บนนี้แล้วว่าดูดิ ดีใจมากมันเหมือนแบบความฝันสำเร็จไปอีกอย่างเพราะตั้งแต่เด็กนะคะนัทอะเป็นคนชอบวาดรูปมากอยู่แล้วแบบวิชาศิลปะเนี่ยนัทจะต้องแบบ 4A บวกอะไรเงี้ยแบบเราอินกับมันมากๆแล้วเราก็มีความฝันเล็กๆว่าแบบอยากให้วันหนึ่งอะการวาดรูปของเรามันไม่ใช่แค่แบบการวาดรูปเล่นงานอดิเรกแต่ว่าเป็นอาชีพได้แล้ววันนี้มันก็เป็นจริงแล้วคือมันมาอยู่บนแบบน้ำโดยเฉพาะเป็นน้ำแร่ออร่าที่เราดื่มอยู่บ่อยๆอะซึ่งเขาเลือกเราแล้ว ความฝันเป็นจริงแล้วอ่ะ ดีใจแบบมากรูปที่เราวาดบนกระดาษวันนั้นมันมาตรงนี้แล้วอ่ะและนอกจากตรงแพ็คนี้นะคะเขาจะมีลายแบบนี่เป็นลายอยู่ข้างในขวดด้วยอ่ะเดี๋ยวเราซื้อดีกว่าเราซื้อเนาะ ใส่นี้ด้วย ไป
พี่นาเขามีแพ็คขวดเล็กด้วย
โอ้ย ยกไม่ไหวยกให้หน่อย
อีก
ยกให้หน่อย เด็กๆยกมาลูกเริ่ม ทุกคนซื้อกันเยอะๆนะ เพราะว่าเขายังมีการเพิ่มแร่ธาตุได้อีกด้วย แต่จะบอกว่ามันเป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะเฉลิมฉลองเดือน Pride Month Be Pride Be You นะคะ เพิ่มความภูมิใจแล้วก็เป็นตัวเราเนี่ยแหละดีที่สุด มา unbox กันนะคะ ปกติอะได้แพ็คน้ำมาเราก็ฉีกเลยใช่ปะแต่พอมีลายเส้นของเราอะไม่กล้าฉีกอยากเก็บไว้แบบเนี้ยแต่เขาไม่ได้มีลายเส้นนะแค่บริเวณแพ็คนะคะ ข้างในขวดนี่ตันตันตันแกขวดไซส์ครึ่งลิตรก็คือแบบน่ารักมากอะแล้วไปดูขวดใหญ่กันอุ้ยไม่อยากแกะแพ็คเลยอ่ะมันแบบอยากเก็บไว้แบบเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในความทรงจำของเราเนาะยังคงชัดเจน ครั้งหนึ่งเราก็แบบได้วาดรูปอุ้ยขวดใหญ่คือลายชัดขึ้น นี่ แล้วบนฉลากนะคะ ก็จะมีข้อความที่นัทอะใช้เอาไว้แบบดำเนินชีวิตนั้นเลย ตั้งแต่ตอนเด็กจนมาถึงปัจจุบันนะพี่นัทแบบเป็นนักสะบัดแปรงได้ด้วยข้อความที่ว่าความไม่เหมือนใครทำให้เราพิเศษเพราะตั้งแต่เด็กนะคะนัทจะโตมาด้วยความที่แบบ ทุกคนจะบอกว่าเราอะไม่เหมือนคนอื่นแบบเขามีผู้ชายผู้หญิงเราก็ไม่ได้เป็น พอสิ่งที่เราเลือกเอ้ยเราอยากเป็นแบบเนี้ยทุกคนก็จะบอกว่าอันนี้มันไม่เหมือนคนอื่นนะ เมื่อก่อนตอนเด็กนะรู้สึกว่าเอ้ยการไม่เหมือนคนอื่นอะมันเป็นเรื่องที่ผิดหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่แบบว่าแตกต่างแล้วมันไม่ดีหรือเปล่า ช่วงนั้นเราคิดไม่ได้ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นอะมันผิดเฮ้ยมันไม่ใช่เราต้องเหมือนคนอื่น เราต้องเหมือนคนส่วนใหญ่ แต่เมื่อวันหนึ่งที่นัทคิดได้อะชีวิตนัทพลิกเลยนัทกลับมองว่าการที่นัทไม่เหมือนคนอื่นอะคือมันทำให้เราพิเศษขึ้น โดดเด่นขึ้น แล้วพอนัทเชื่อแบบนั้นอะนัทก็เลยใช้ชีวิตมาจนมาเป็นนักสะบัดแปรงในทุกวันนี้ เนี่ยแหละค่ะคือคอนเซปต์ Be you be pride เป็นคุณแบบที่คุณมั่นใจ ความเป็นตัวเอง cool ที่สุด และก็ขอให้ทุกคนนะคะ ภูมิใจในการเป็นตัวเอง ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยต้องมาเป็นกระเทยแบบพี่นัทนะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร หรือเลือกอัตลักษณ์อะไรอยู่ก็ตาม ภูมิใจในสิ่งที่เราเลือกและสิ่งที่เราเป็น แล้วเราจะสามารถใช้ชีวิตได้แบบ cool ที่สุด เพราะฉะนั้นคือมันดีใจดีใจอะนัทวาดรูปมาแบบนานมาก ค่อยๆแบบสั่งสมความรู้พัฒนาลายเส้นนั้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าการวาดรูปมันจะแบบเป็นอาชีพหรือว่ามาเป็นเชิงพาณิชย์ได้ เพราะที่ผ่านมานัทมองว่าเอ้ยการวาดรูปมันคืองานอดิเรกของนัทแล้วก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่นัททำแล้วนั้นมีความสุขสุดๆ แต่วันนี้มันทำให้นัทแบบเป็นอาชีพได้ด้วยเป็นงานได้ด้วยก็ต้องขอบคุณน้ำแร่ออร่ามากๆเลยนะคะ ที่เลือกให้นัทเนี่ยได้มาวาดรูปบนฉลากน้ำแร่ออร่าด้วย ความฝันอีกอย่างของนัทก็สำเร็จแล้วนะคะ กับการเอารูปวาดของนัทเนี่ยได้มาทำเป็นธุรกิจ หรือว่าวาดรูปแล้วได้เงิน ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะที่แบบอยู่ในสายศิลปะนะเข้าใจเลยวงการศิลปะกับการแบบทำเป็นอาชีพจริงจังเป็นเงินอ่ะมันจะเหมือนมองเห็นทางไม่ค่อยชัดเท่ากับสายอาชีพอื่นๆ แต่ถ้าเรายังคง keep ความฝันหรือว่าพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะสำเร็จแบบนี้นะคะ และความฝัน step ต่อไปนะเกี่ยวกับวงการศิลปะก็คือนัทหวังว่าในปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้านะต้องมี art toy ของตัวเองให้ได้ ฝันให้ใหญ่ไว้ก่อน อาจจะไม่ได้ขายดีเท่าลาบูบูแต่ให้มันเป็นรูปเป็นร่างสักตัวนึงอะเนี่ยเห็นลายเส้นตัวเองมันมาแบบเป็นตัวตั้งๆอะแล้วนึกภาพดิเนี่ย อุ้ยมีหลายเวอร์ชันแล้วก็ตั้ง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 อะ